Don't lose. Don't lose your way.
เพลงในวังพระจันทร์นี่ทรงพลังจริงๆ คนธรรมดาที่โดนเข้าไปจะได้รับผลกระทบจากมันแน่นอน กรรมการครับกรุณาให้คะแนน โอ้ ฉันให้สิบเลยละสิบเต็มสิบ ใช่ ฉันจะขอพูดอะไรหน่อยนะ ผมน่ะไม่ได้กลับบ้านมาแล้วแปดปี ผมเลยต้องขอโทษสักหน่อย เพราะว่าผมนั้นคิดถึงพ่อ และตอนนี้ผมเองก็อยากจะกลับบ้านอีกด้วย เออ ฉันเองก็เหมือนกัน เฮ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ลิลลี่เป็นใครกันแน่ ทำไมเธอถึงทรงพลังมากขนาดนี้ พ่อคะ หนูชนะการแข่งขันแล้ว ตื่นเถอะได้โปรด เฮ้อ ลิลลี่ ลูกสาวสุดที่รักของพ่อ พ่อคิดถึงเธอมากเลยละ พ่อคะ ในที่สุดพ่อก็ตื่น หนูคิดถึงพ่อมากเลย โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ใช่ใช่ขอแสดงความยินดีด้วย พ่อตื่นแล้ว เย่อาจจะเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ยังมีคนที่รู้จักเพลงในวังพระจันทร์อีกงั้นเหรอเนี่ย หรือว่าเธอจะเป็นเทพธิดากัน โอ้ นายคงเป็นลูกเขยในอนาคตของฉันสินะ โอ้ เป็นเด็กดีซะจริงเลย ถ้านายแต่งงานกับลิลลี่แล้วก็ฉันเองก็สบายใจแล้ว โอ้ ขอบคุณครับ นั่นเป็นสิ่งที่ผมควรจะทำอยู่แล้ว ขอบใจมากเลยนะลีโอ สิ่งที่นายพูดมันเป็นจริง เฮ้อ เธอน่ะควรขอบคุณฉางเอ๋อมากกว่านะ เพลงในวังพระจันทร์นั่นน่ะมันเป็นของเธอ แล้วก็อีกอย่างฉันเองก็เสร็จงานนี้แล้วด้วย ได้เวลาไปมาร์กหน้ากันแล้ว คุณต้องพักผ่อนมากๆนะ เพราะว่าคุณเพิ่งตื่นจากการนอนจากอาการโคม่ามานาน ผมเองก็มีงานที่จะต้องไปทำ ไว้ผมจะมาเยี่ยมคุณในภายหลัง เฮ้อ เป็นชายหนุ่มที่น่าจะยุ่งมากจริงๆเลย ไปเถอะ แล้วก็ไว้กลับมาดื่มกับฉันทีหลัง ครับครับ สวัสดีคุณลีโอ ฮะ ไปกันวุ่นเลยนะเนี่ย ฉันแค่มองไปรอบๆเอง คุณมาแล้ว คุณลีโอ ฉันกำลังจะไปเยี่ยมคุณเพื่อเซ็นชื่อพอดี เหรอ มีอะไรผิดปกติกับที่มาร์กหน้างั้นเหรอ มันเกี่ยวกับสัญญาของคุณเย่นะคะ ว่าเดือนละสองร้อยชิ้น คุณจะได้หนึ่งร้อยชิ้น และส่วนที่เหลือจะถูกขาย สิทธิ์และข้อจำกัดนั้นยังไม่ชัดเจนมากนัก ฉันกำลังคิดว่าเราควรจะเพิ่มกฎข้อหนึ่งเข้าไปให้กับผู้ซื้อขายที่มาร์กหน้านะ เราจะได้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจและก็ปฏิเสธ เฮ้อ สิทธิ์ในการตัดสินใจและปฏิเสธงั้นเหรอ อืม นั่นแหละสมเหตุผลแล้ว <coughs> อำนาจและอิทธิพลระหว่างพวกเขามีความสำคัญมากกว่าเงินตามสัญญาก่อนหน้านี้ของคุณเย่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าใครที่จะซื้อขายได้ไม่ใช่แค่เราที่มาร์กหน้าของเราก็ทำงานได้ดีมาตลอด มันจะถูกแย่งชิงอย่างแน่นอนเมื่อออกสู่ตลาดแต่มันเองก็ยังมีข้อจำกัดในขณะที่คนรวยมีวิธีอื่นอีกด้วย มันจะเกี่ยวข้องกับหลายสิ่งหลายอย่างนอกเหนือจากเงินแน่นอนค่ะ อ่ะงั้นต่อไป ดังนั้นฉันเลยจะเพิ่มกฎข้อนั้นเข้าไป เราจะได้มีสิทธิ์สูงสุดในการตัดสินใจว่าใครจะซื้อขายที่มาร์กหน้าของเราได้ ถึงแม้ว่าคุณเย่จะพยายามขายที่มาร์กหน้าให้กับคนอื่น ถ้าเราบอกว่าไม่ เขาก็จะทำไม่ได้ เธอนี่ฉลาดมากเลยนะเนี่ย การแลกเปลี่ยนที่มาร์กหน้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ แต่เธอนี่ก็ยั่วเอาพอใช้ได้เลยนะเนี่ย เปิดซะให้เห็นเลย เออ คุณยังอยู่ไหมคะคุณลีโอ เอออ๋ออ๋ออยู่อยู่อยู่แล้วคุณเย่เห็นด้วยหรือเปล่าล่ะ เออไม่ใช่ในตอนนี้แน่นอน แต่ฉันบอกพวกเขาไปว่าเราจะพิจารณา หากคุณไม่ยอมรับแล้วพวกเขาก็จะยอมรับมันทันที อ่า ถ้าแบบนั้นก็เซ็นเลย โอเค เออว่าแต่คุณขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ไปมาระหว่างออฟฟิศงั้นเหรอ เออก็ขอโทษด้วยนะคุณลีโอ ฉันก็อยากจะนั่งแท็กซี่เหมือนกัน แต่ฉันไม่อยากจะทำลายภาพลักษณ์ของบริษัทของเรา อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นขึ้นรถกันเลย ฉันจะพาคุณไปที่นั่นละกัน
Nice.
เธอน่ะทำงานได้ดีมาแล้วละ ถึงเวลาที่จะต้องบอกลารถมอเตอร์ไซค์นั่นไปแล้ว และก็เลือกรถคันใหม่ตามที่คุณชอบได้เลย เดี๋ยวฉันจะซื้อมันให้คุณเอง เออ ไม่เป็นไรค่ะคุณลีโอ เรากลับกันเถอะ ฉันเป็นแค่เด็กบ้านนอกเอง ฉันควรจะขี่รถมอเตอร์ไซค์นั่นของฉันไป ฮะ เป็นเด็กบ้านนอกงั้นเหรอ เราเองก็เป็นมนุษย์กันนะ เรามีสิทธิ์ที่จะแสวงหาความสุขและความเพลิดเพลินเป็นของตัวเอง เออ คุณครับ ผมขอกุญแจรถคันนี้หน่อยได้ไหม พวกเราจะทดลองขับนะ โอ้คุณนี่ดูเหมือนแมลงที่น่าสงสารเลยนะ ฉันรู้นะว่านายน่ะอยากจะอวดต่อหน้าแฟนตัวน้อยของเธอนะ แต่เธอรู้ไหมล่ะว่ามันราคาเท่าไหร่กัน มันราคาถึงหกแสนเลยนะ ดังนั้นตั้งใจฟังให้ดีแล้วก็ไปอวดที่ร้านอื่นซะไป เฮ้ย จาก funny mode กลายเป็นเข้มขึงโหมด ฟังให้ดีนะ เธอน่ะควรทำตัวดีๆกับฉันหน่อย แล้วก็อย่ามาหัวสูงแบบนั้นอีกด้วย โอ้ เธอน่ะควรละอายใจนะ นายไม่รู้เลยหรือไงว่าร้านนี้น่ะถูกควบคุมโดยเย่กรุ๊ปนะ และคุณเย่เองก็กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องตรงนั้นอีกด้วย ถ้านายกล้ามามีปัญหาที่นี่แล้วก็นายเองก็จะมีปัญหากับเขาด้วยนะ เหรอคุณเย่ใช่หรือเปล่า งั้นก็ไม่มีใครห้ามฉันที่ไปเจอเขาในวันนี้ได้แล้วละ ไปกันเถอะอีวา โอ้ กล้าเดินเข้าไปเลยงั้นเหรอ ใครก็ได้ช่วยด้วย มีใครบางคนที่ไม่สามารถซื้อรถได้ในตอนนี้ และตอนนี้เขากำลังสร้างปัญหาในที่นี่ รีบไปหยุดเขาเร็ว ฮะ มีคนกล้ามาสร้างปัญหาในร้านของเรางั้นเหรอ ไปจัดการเลยพวกเรา เฮ้ย นายรู้ไหมว่าคอของนายน่ะกำลังจะขาดจากบ่าแล้วนะเฮือเฮือเฮือโดนอัดจนน่วมเลย ยังทันพูดไม่จบเลย คุณเย่มีเด็กบ้านนอกคนหนึ่งกำลังมาสร้างความเดือดร้อนในร้านของเรา และเขาก็กำลังจัดการพวกเราจนหมดเลย ได้โปรดทำอะไรสักอย่างเพื่อเราด้วย โห อะไรกันเนี่ย คนร้ายรีบไปแจ้งความกับผู้ที่เสียหายงั้นเหรอ โอ้ เขานั่นแหละคือคนร้ายคุณเย่ ฮะ ลีโองั้นเหรอ เป็นยังไงบ้างเฮ้ยอะไรกันเนี่ย พวกเขารู้จักกัน นี่คุณเย่รู้จักเด็กบ้านนอกคนนั้นงั้นเหรอ โอ้ ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก อีกอย่างพวกเขาก็ยังไม่สามารถทำร้ายฉันได้ด้วยนะ พวกเขาเป็นคนของนายใช่หรือเปล่า ดังนั้นฉันควรจะอยู่ห่างๆนะ แล้วก็จัดการปัญหาด้วยตัวเองเลย เอาละสั่งปิดร้านขายรถเพื่อปรับปรุงภายในด่วน ใครก็ตามที่ไม่เคารพลูกค้า เราจะไล่ออกทันที ได้โปรดคุณเย่อย่าไล่ฉันออกเลย ฉันไม่อยากจะไปให้อาหารหมูในชนบท ได้โปรดให้โอกาสฉันอีกสักครั้ง คุณเย่ เอื้อโดนลากไปแล้ว คุณเย่ โอ้ ขอโทษด้วยนะลีโอ นายมาที่นี่เพื่อซื้อรถใช่หรือเปล่าล่ะ เลือกคันใดคันหนึ่งไปเลย ในเมื่อฉันอยู่ที่นี่แล้ว อ๋อ แค่นี้สินะ นายก็อยากจะให้บทเรียนแก่พวกเขา แล้วก็เลขาของนายก็ทำงานได้ดีในทุกวันนี้เลยสินะ นายก็เลยอยากจะให้โบนัสพิเศษกับเธอเพื่อที่จะไปตั้งใจเยี่ยมเซ็นสัญญา ในเมื่อนายมาที่นี่แล้วงั้นก็มาเซ็นสัญญากันเลยดีกว่า โอเคล่ะลีโอ ฟังนะ ตอนนี้คุณเฉินกำลังจะมาที่นี่แล้ว งั้นเรามาคุยเรื่องที่มาร์กหน้ากันเลยดีกว่า โอเค เธอคืออีวาใช่หรือเปล่า อยู่ตรงนี้และก็ทำตามขั้นตอนไป เดี๋ยวพวกเราจะกลับมา แล้วเจอกันค่ะ คุณเย่และคุณหลิน ไอการยืนยันนั่นมันสำคัญไม่ใช่เหรอ ทำไมนายถึงไม่ทำด้วยตัวเองเลยล่ะ มันก็ได้นะสิ แต่พรีเซนเตอร์ที่ดีนะสามารถนำที่มาร์กหน้าของเราไปสู่ต่างประเทศได้ โอ้ ไปถึงต่างประเทศเลยงั้นเหรอ นั่นมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนะ โอ้ แล้วก็ฉันเกือบลืมบอกไปอย่างหนึ่งอะลีโอ เฮ้ออะไรงั้นเหรอ นายยังจำพนักงานหญิงในบริษัทของเราที่ทดลองใช้ที่มาร์กหน้าของเราได้หรือเปล่าล่ะ อ๋อ ใช่นะสิ จำได้ หลังจากที่เธอใช้ เธอก็กลายเป็นสาวทันที แล้วอะไรต่อล่ะ และเธอก็กลับมาเป็นหญิงชราอีกครั้ง ฮ่าหา หรือว่าที่มาร์กหน้าของเราจะไม่ได้ผลงั้นเหรอ มันก็ไม่ใช่เลยสักทีเดียว ฉันได้นับวันแล้วละ เธอกลับมาหลังจากใส่ที่มาร์กหน้าของเราได้ห้าวัน ดังนั้นวันหมดอายุของที่มาร์กหน้าของเราคือห้าวันทั้งหมด คืออะไรกันนะ แค่ห้าวันเองงั้นเหรอ เฮ้อย่าผิดหวังไปเลยลีโอ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันต้องการพรีเซนเตอร์ที่ดี ถ้าที่มาร์กหน้าของเรามีประสิทธิภาพตลอดไป นั่นหมายความว่าแค่ที่มาร์กหน้าอันเดียวนายเองก็สามารถอ่อนเยาว์ไปตลอดชีวิตได้เลยนะ ถ้านายเป็นเธอ นายจะใช้เงินจำนวนมากเพื่อเอามันมาหรือเปล่าล่ะ เพื่อซื้อหน้ากากอันที่สองแค่ห้าวัน จะมีผู้คนนับไม่ถ้วนที่ต้องการซื้อมันแล้วซ้ำเล่าเลยละ เฮ้นายนี่แย่มากเลยนะ เย่ เออ นายเองก็แย่เหมือนกันนั่นแหละลีโอ โห สวัสดีคุณเรด ฉันชื่อมาร์คเย่ จากเย่กรุ๊ป โอเค เวลาของฉันน่ะมีค่ามากเลย ฉันมาที่นี่ก็เพื่อเพื่อนของฉัน ฉันจะไปภายในห้านาที รีบพูดออกมาเดี๋ยวนี้
うわ、暑い。寒いよ。ここは涼しくていいよ。おわ。